กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมผมศิรพงษ์เจกว้างโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเทอร์โบนะครับผมจาก คลิปที่แล้วนะครับผมผมได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพระคำข้าวไปนะครับผมเพื่อให้ ครบองค์นะครับผมก็จะมี พระหางหมากด้วยนะครับผมนะฮะเห็นในเอกสารไหมครับอันนี้เป็นใบฝอยเก่าเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับผมพระคำข้าวและพระหางหมากนะครับผมที่ได้นำเสนอไปก็คือ จะเป็นพระคำข้าวนะครับผมซึ่งได้กราบเรียนเพื่อนๆพี่ๆไปนะครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลที่ผิดไปด้วยนะครับผมคือในรุ่นแรกที่ผมบอกว่าสร้างจำนวน หนึ่งแสน องค์จริงๆแล้วสร้างเป็นล้านเหมือนกันนะครับสร้างหนึ่งล้านองค์นะครับผมพอมาในรุ่นสองค่อย มา จัดสร้างเพิ่มอีกนะครับผมเป็นจำนวน ห้าล้านองค์ครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเทปต่อจากเทปก่อนนะครับผมซึ่งเป็นพระคำข้าวของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับผมส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระหางหมากนะครับผมเนื้อจะออกสีชมพูนะครับผมพุทธลักษณะของพระจะคล้ายๆกับพระพุทธโสธรนะครับผมแต่ว่าก็จะเป็นแบบเฉพาะของวัดท่าซุงอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นพระคำข้าวลักษณะพุทธลักษณะจะคล้ายๆกับพุทธชินราชนะครับผมจำง่ายๆนะครับผมแล้วก็องค์นี้จะคล้ายๆกับพุทธโสธรนะครับผมแล้วก็เนื้อจะเป็น สีออกชมพูนะครับผม นะฮะจะเป็นสีคล้ายๆกับหมาก หมากที่ใช้ สีคล้ายๆกับปูนที่ใช้เคี้ยวหมากนะครับผมจะออกแนวสีชมพูแบบนี้ครับผมด้านหลังก็จะมีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมแต่ว่าที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะมีเทียนชัยนะครับผมติดแปะไว้ด้านหลังนะผมไม่ได้แกะออกนะครับผมเพราะว่าได้มาอย่างนี้ก็จะคงลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกันนะครับ นี่ฮะเหมือนที่ผมบอกไหมครับผมพุทธลักษณะจะคล้ายๆกับพระพุทธโสธรนะครับผม นี่ฮะแต่ว่า เหมือนเหมือนกันกับพระคำข้าวก็คือจะมีอุณาโลมนะครับผมหางขึ้นนะครับผมทั้ง ทั้งสองด้านนะครับผมสำหรับพระหางหมากนะครับผม วิธีการจัดสร้างนะครับผมหลวงพ่อก็จะใช้เสกหมากนะครับผมก่อนฉันนะครับผมแล้วก็นำเอาหางหมากพลูที่เหลือจากผสมกับผงพระอื่นๆแล้วนะครับผมก็จะมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมหลังจากนั้นก็จะบด รวมกับส่วนผสมอื่นๆนะครับผมแล้วก็เข้าพิธีพุทธาภิเษกครับผม นะฮะ ด้านหลังก็จะมีรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมเนี่ยฮะมีตัวอักษรเขียนหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมวันนะจะออกเป็นสีชมพูนะครับผม ด้านหน้านะครับผม ตรงฐานพระด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดท่าซุงนะครับผมนี่ฮะ เนื้อหา ดูอาจจะมีโพรงอากาศด้านข้างนะครับผมจะเห็นชั้น ของ การอัดพระนะครับผมจะเป็น layer นะครับผมจะดูเป็นชั้นๆนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนเนื้อพระจะเป็นฝ้ามๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระมีความแน่นแล้วก็แข็งตัวมากนะครับผมประกอบกับระยะเวลาที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสามนะครับผมผ่านมาจนถึงวันนี้ก็เกือบสามสิบปีแล้วนะครับ ไม่เกือบแล้วครับสามสิบปีมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นพระจะต้องมีความแห้งครับผม สำหรับตามสนามพระทั่วไปนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระชุดหนึ่งนะครับผมที่มีของปลอมอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสังเกตได้ง่ายๆนะครับสีจะมีความสดกว่านะครับผมแล้วก็ลักษณะพิมพ์ทรงนี่จะ ไม่ คมชัดเหมือนกับของรุ่นที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำทำเอาไว้นะครับผมแล้วก็ สังเกตง่ายๆครับผมสีจะมีสดมีความสดกว่านะครับเราถามราคาเนี่ยบางทีแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับพูดง่ายๆว่าราคาไม่ถึงร้อยนะครับผมหรือว่าอาจจะร้อยต้นๆนะครับผมทุกวันนี้พระ คำข้าวหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ก็จะตกอยู่ประมาณหลักร้อยกลางๆไปจนถึงหลักพันต้นๆนะครับผมก็ถือว่าไม่สูงเหมือนกันแต่ว่าก็มีมูลค่าราคาการเก็บสะสมที่แพงกว่าของปลอมนะครับผมแต่ว่าบางทีของปลอมเขาก็ขายเป็นราคาของแท้เราก็ จะต้อง สังเกตจากสีสันวรรณะความแห้ง ตัวขององค์พระนะครับผมตลอดจนถึงความคมชัดต่างๆนะครับผมอย่างใน วิดีโอ ที่เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมนี่ฮะ พระก็จะมีคราบขาวๆเหมือนกับลักษณะคล้ายๆกับตอนที่ปั๊มใหม่ๆจะมีความชื้นนะครับผมพอ สัมผัสกับอากาศแล้วเกิดการแห้งตัวก็ น้ำระเหยออกไปนะฮะก็จะเหลือเป็นคราบขาวๆเคลือบไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่า พระทุกวันนี้นะครับผมผ่านมาสามสิบปีนะครับผมก็จะต้องมีความแห้งนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพระ คำข้าวนะครับผมก็ สีขาวเนี่ยจะเห็นเป็นรอยคราบสีเหลืองๆจุดๆๆนะครับผม องค์สีชมพูนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าพื้นพระเป็นสีชมพูเท่านั้นเองนะครับผมจะเห็นพวกขี้แมงสาบนะครับผมแล้วก็คราบที่เขาเรียกว่ารอยขี้ปวกนะครับผมขึ้น นะฮะบางองค์ที่เขาเก็บรักษาดีก็ไม่มีคราบพวกนี้เหมือนกันนะครับผมแต่เน้นที่ความคมชัดนะครับผม นะฮะ สำหรับในเทปนี้นะครับผมผมก็อาจจะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนำเสนอนะครับผมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ